เฟอร์นิเจอร์ built-in ครับกว่า 11 ชุดเลยทีเดียวนะฮะ หลักๆ คือจะเน้นเรียบง่าย ลามิเนตปิดผิวเน้นเป็นลายไม้ อันนี้คือเป็นลักษณะของเตียงแบบ Japanese style สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะมาพบกับผมบุ๊ค Triple K by PS Decor ครับ วันนี้อยู่ในบ้านคุณลูกค้ากับงานรีวิวจัดเต็มเฟอร์นิเจอร์ built-in ครับกว่า 11 ชุดเลยทีเดียวนะฮะผมอยู่ที่บ้านคุณลูกค้าแต่ไม่ใช่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรใดๆ บ้านหลังนี้เป็นบ้านปลูกสร้างเอง โซนพัฒนาการสวนหลวงนะครับก่อนจะพาไปรีวิวแบบจุใจให้ได้ไอเดียกันฝากสักนิดเช่นเคยเป็นธรรมเนียม <laughs> กดติดตามกด Subscribe เราไว้จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆนะฮะนอกจาก Triple K ที่เป็นงาน built-in อย่างเช่นวันนี้แล้ว เรายังมีงานต่อเติมครัวกันสาดรวมถึงบริษัท PS Decor กลุ่มงานผ้าม่าน มุ้งลวด วอลเปเปอร์ ฟิล์มกระจก โอ้ เยอะแยะครบวงจรกันเลยทีเดียวจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยอย่างที่เกริ่นไว้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านปลูกสร้างเองครับเฟอร์นิเจอร์ built-in สไตล์โดยรวมทุกห้องทุกโซน สีสัน mood and tone ผมขอเรียกว่าเป็นแนวแบบ cozy แล้วกันนะครับ หลักๆ คือจะเน้นเรียบง่ายเฟอร์นิเจอร์ลามิเนตปิดผิวเน้นเป็นลายไม้นะครับ สีเบจเบจพื้นๆที่เอามาตัดไม่ฉูดฉาด เน้นเป็นสีอ่อนดู homey ดู cozy เราเริ่มกันเลยดีกว่า โซนนี้ที่ผมอยู่นั่นคือโซน living area หรือโซนห้องรับแขก เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับโซนนี้นะครับ โซนนี้จะมีทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันเริ่มต้นจากเจ้าชุดพระเอกชุดนี้ก่อนที่เราเห็นตั้งแต่เริ่มเลย ชุดนี้เป็นชุดทีวีนะครับ มีการใช้งานที่แบ่งออกเป็นทั้งหมด 2-3 ฟังก์ชัน แน่นอนชุดทีวีมันจะมีการกรุผนังและทำตู้เตี้ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วงาน built-in แทบจะ 90%เวลาทำชุดทีวี built-in เนี่ยมักจะมีการกรุผนังเพิ่มเข้าไป แต่ถ้าไปติดตามย้อนหลังด้วยหลาย EP การกรุผนังก็มีหลากหลายแบบ เวลาเราเข้ามาคุยกันเวลาเราตีราคากันจริงๆ แล้วลูกค้าเรียกเราไปวัดพื้นที่สามารถหารูป reference แบบกรุผนังที่ชอบได้ หรือจะดูผลงานจากทางเราก็ได้ แต่อย่างเช่นสไตล์นี้เป็นแนว cozy หรือ Japanese เรียบๆเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของการกรุผนังตรงนี้คือการเว้นร่องระแนงนะครับ จะเว้นร่องระแนงประมาณนิ้วหนึ่งแล้วก็แบ่งร่องทำสีเก็บสีสีตรงนี้จะเป็นสีออกเทาๆเขียวๆนะครับ และตัดกับลามิเนตลายไม้ ซึ่งตรงนี้แขวนทีวีได้แน่นเหนียวมาก ทีวีประมาณน่าจะ 55-60 นิ้ว แขวนได้ เกริ่นเรื่องวัสดุก่อน วัสดุ built-in ของ Triple K เราเน้นกันเกือบทุก EP ถ้าพูดถึง built-in เราเน้นเป็นงานเพาะโครงไม้จริงเลยนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งเบญจพรรณทากันปลวกทั้งหมด ปิดประกบไม้อัดยางกันน้ำ เพราะฉะนั้นโครง body ตู้ทั้งหมดแข็งแรงมากๆ และหน้าบานเหล่านี้เราใช้เป็นพวกไม้สำเร็จ HMR หรือบางท่านสะดวกเรียกไม้เขียวนั่นแหละนะครับ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติกันชื้นกันปลวก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหน้าบานหรือตัวโครง body ทั้งหมดเป็นงานที่กันชื้นกันปลวกและแข็งแรงมากๆ ในส่วน อุปกรณ์ที่ติดตั้งพวกบานพับต่างๆนะครับ บานพับต่างๆ เราใช้เป็นพวก fitting soft close ทั้งหมด แล้วก็ลิ้นชักด้วยนะครับเนี่ยลิ้นชักเราจะใช้รางลิ้นชักลูกปืนเป็น soft close เช่นกันเห็นไหมไม่ปึ้งปั้งนุ่มนวลนะฮะโอเคเข้าเรื่องฟังก์ชันเมื่อกี้พูดถึงสเปคคือสเปคทุกชุดเป็นสเปคนี้หมดฟังก์ชันชุดทีวีนะครับกรุผนังมีตู้เตี้ยซึ่งจริงๆแล้วชุดทีวีส่วนใหญ่เนี่ยตู้เตี้ยแล้วแต่ชอบบางคนมาตรฐานก็จะเป็น sideboard ประมาณ50 เซนแต่ถ้าบางท่านอยากให้เก็บของได้เยอะหน่อยประยุกต์ขึ้นมาเป็นลักษณะสูงขึ้นหรือเรียกว่าเคาน์เตอร์ก็ได้อย่างชุดนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์และสูงประมาณ 75-80 เซนนะครับจัดสรรในส่วนของตู้เป็นตู้เก็บของมีชั้นปรับได้นะครับเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยแบ่งอันนี้เลือกได้นะครับจะเอาลิ้นชักเยอะกว่าบานเปิดก็ได้แต่อย่างเช่นเคสนี้ลูกค้าขอเป็นบานเปิดเยอะหน่อยเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนเคาน์เตอร์และแขวนทีวีแต่เคาน์เตอร์แบบนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าไม่ชอบแขวนทีวีตั้งทีวีบนเคาน์เตอร์ระยะสายตาก็ยังถือว่าโอเคไม่เตี้ยไปฟังก์ชันแรกผ่านไปฟังก์ชันที่2นี่เลยเป็นตู้จากฝ้าถึงพื้นเลยบ้านหลังนี้ระยะฝ้าถึงพื้นเนี่ยครับประมาณสัก2เมตร60ถึง70โดยเฉลี่ยนะครับตู้ใบนี้ก็จะเป็นตู้สูงแบ่งการใช้งานได้ออกเป็นโอ้หลายแบบเหมือนกันได้ทั้งเก็บของด้านล่างนะฮะแบ่งชั้นปรับนี่อย่างนี้มีชั้นปรับด้วยตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักอย่างที่เปิด soft close ให้ดูเนาะนะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นบานกระจกใส นี่เปิดไฟได้ด้วยนะครับ ไฟ LED อยู่ด้านหน้า2ชั้นเลยเป็นตู้โชว์แล้วกันใครที่ชอบกระจกแบบไม่มีขอบก็สามารถทำได้นะครับสั่งได้นี่เป็นกระจกแบบเจียขอบไม่ต้องมีลามิเนตไม่ต้องมีอลูมิเนียมใส่ fitting เข้าไปด้านบนก็เปิดเก็บของได้เช่นกันใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียวแต่ยังไม่หมด อยู่ตรงนู้นฝั่งนู้นไม่พูดไม่ได้ข้ามมาหน่อยฮะนี่อันนี้เป็นประตูเข้าบ้านนะฮะลูกค้าไม่อยากถอดรองเท้าไว้นอกบ้านขอถอดในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยถูกดีไซน์ให้เป็นตู้รองเท้าไว้เนี่ยเปิดประตูเข้ามาก็เก็บรองเท้าหยิบรองเท้าออกมาใส่ออกไปนอกบ้านตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สะดวกที่สุดลูกค้าแจ้งว่ารองเท้าอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ขอมีไว้หน่อยนะครับไม่อยากถอดไปข้างนอกเพราะมันมีทั้งฝุ่นทั้งฝนบางทีลูกค้าก็อยากเก็บให้มิดชิดเท่านั้นเองชุดนี้ก็ประมาณนี้3ฟังก์ชันหลักๆสวยงามนะครับอีก2ชุดหันมาทางนี้เอาชุดนี้ก่อนละกัน นะครับสีสัน mood and tone ยังเป็นสไตล์เดิมนะครับยังเป็นลามิเนตลายไม้สวยๆนะครับตรงนี้มากับเคาน์เตอร์เก็บของหลักๆเดี๋ยวลูกค้าจะตั้งโซฟาบริเวณนี้แหละแต่ก็จะเหลือที่เดินให้เข้ามาเปิดเก็บของได้เนี่ยนะครับฟังก์ชันผมเปิดทิ้งไว้ให้เลยแล้วกันนะครับเปิดเก็บของได้หมดเลยเป็น soft close ทั้งหมด top เป็นลามิเนตนะครับเป็นงานเพาะโครงทั้งหมดแล้วก็เดินระบบปลั๊กไว้ให้ใช้งานเผื่อวางเสียบชาร์จทำอะไรนะฮะเป็น soft close ทั้งหมดเลยเนี่ยผมปิดแบบไม่ต้องระวังมือเขาปิดของเขาเอง soft ๆนะฮะลิ้นชักก็เช่นกัน นะครับ soft close ทั้งหมดนี่มาพร้อมตู้แขวนด้วยนี่มีตู้แขวนด้วยตู้แขวนก็มีไฟเราทำเป็นปุ่มเล็กๆนี่หลบไว้ตรงนี้นะครับข้างบนก็เปิดเก็บของได้นะฮะอ่ะชุดที่2ผ่านไปในโซน living ชุดที่3ครับตรงนี้เป็นเหมือน Window Bed แล้วกันนะครับ Window Bed คือเป็นที่นั่งกึ่งที่นอนเลยลึกประมาณ80เซนตรงนี้เหลือช่องไว้นิดหน่อยลูกค้าจะติดเป็นมูลี่ไม้มูลี่ไม้แอบบอกว่าใช้ของทางเราเช่นกันนะฮะใช้บริการเดี๋ยววัน2วันนี้แหละเดี๋ยวจะมาติดเป็นมูลี่ตรงนี้เว้นช่องไว้ให้มูลี่ของทางเราไว้เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นเบาะนี่ยกได้ move ได้เลือกได้หนังมีหลายสีมากแล้วก็มีผ้าด้วยนะเป็นผ้าแบบกึ่งกึ่งกำมะหยี่เป็นผ้าแบบเนื้อกระสอบแล้วแต่เลือกระยะการนั่งปรับได้บางคนก็ขอเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะครับแต่สูงก็ผมว่าไม่ควรเกินนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก60เซนอันนี้อีก10เซนเป็น70ก็จะเป็นนั่งแบบทรงขาแบบไม่เมื่อยมากประมาณนี้แต่อันนี้ปรับบวกลบได้ด้านล่างไม่ได้เสียประโยชน์ใดๆเราใช้เป็นที่เก็บของได้ด้วยนะครับอยากเก็บชิ้นใหญ่ก็ถอดชั้นนี้ออกแต่เราทำชั้นปรับไว้ให้ก่อนนะครับเพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งานอันนี้เป็นในส่วนของชุดที่นั่งจะบอกว่ามันไม่ได้นั่งได้อย่างเดียวที่บอกว่าเป็น Window Bed เลยเนี่ยเพราะว่ามันกึ่งนั่งกึ่งนอนแหละนะครับคือลูกค้าขอลึกหน่อยเพื่อบางทีเผื่ออยากจะ เปลี่ยนอารมณ์มานอนริมหน้าต่างดูทีวีเปลี่ยนเบื่อจากโซฟาลูกค้าก็เลยขอปรับให้มันลึกขึ้นมาหน่อยเท่านั้นเองแต่ถ้าจริงๆแล้วอย่างหลาย EP ที่เคยทำและเคยโชว์ลงใน YouTube เนี่ยบางคนก็ทำลึกแค่นี้เองประมาณสัก 40-50 เซนก็คือนั่งอย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะบางคนก็อยากจะ save พื้นที่ไม่อยากให้ลึกเท่านี้อันนี้เป็นไอเดียแล้วกันเนาะปรับได้ปรับได้นะครับตรงนี้ก็มาพร้อมกับชั้นวางของอเนกประสงค์อันนี้ก็จะเป็นบานกระจกมีขอบบานอันนี้ก็จะมีขอบบานและต่างจากตรงชุดทีวีหน่อยเลือกได้ให้เห็น2ไอเดียเลยเห็นไหมตรงนี้เราก็มีการกรุผนังออกมานิดนึงถ้ากล้องถอยออกไปเวลามองเข้ามาเราจะทำเป็นลักษณะให้มันล้อกันเป็นเหมือนตัวยูแต่ตรงนี้ลูกค้าแค่ไม่เอาตู้เพราะว่าถ้าเอาตู้มาปุ๊บมันจะเบียดกินพื้นที่หน้าต่างตรงนี้เพียงแค่กุปิดลามิเนตให้มันมี feeling แบบลายไม้ล้อกันเป็นซุ้มเหมือนซุ้มตัวยูนั่งได้นะครับอันนี้ไฟเปิดปิดเราเดินไฟไว้ให้ลูกค้าซื้อไฟมาให้ได้นะครับโอเค ยังไม่ไปโซนอื่นเลยนะฮะ living อย่างเดียว3ชุดนี้ก็รีวิวสนุกแล้วนะครับโซนนี้3ชุดผ่านเข้ามาตรงกลางต่อไปจะเป็นโซนโถงยังอยู่ชั้น1แต่เป็นโถงกลางเข้ามาดูกันครับ นี่เปิดแวบเข้ามาตรงนี้ไม่มากครับมีอยู่2ชุดแบ่งการใช้งานไว้เดิมทีบ้านหลังนี้ครับลูกค้าดีไซน์เป็นบ้านปลูกสร้างเองเนาะบันไดตรงนี้เป็นบันไดขึ้นชั้น2ใต้ท้องบันไดตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งๆเลยจึงเกิดไอเดียการดีไซน์ให้เป็นตู้เก็บของใต้บันไดไปเลยพอเราทำ built-in เข้ามามันก็ช่วยเติมเต็มตรงท้องนี้ไม่ให้เป็นพื้นที่เปล่านะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ปึ๊บเปิดเข้ามา นี่เห็นไหมฮะเก็บของได้สบายๆความลึกเท่าท้องบันไดเลยคนเข้าไปยืนได้ 3-4 คน <laughs> นะครับลึกมากเก็บของได้เยอะมากนะครับแบ่งชั้นได้ด้วยนะฮะแบ่งชั้นได้ด้วยอ๋อแอบเห็นนี่ มีไฟด้วยเผื่อเวลาเราเข้าไปเก็บของเดี๋ยวหาของไม่เจอมันลึกแล้วมันมืดเนาะมันก็เลยใส่ไฟไว้เพิ่มให้ดวงหนึ่งนี่แอบเห็นสวิตช์เลยเปิดโชว์หน่อยนะครับเปิดโชว์หน่อย อันนี้เป็นบานคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งอันนี้ก็จะเตี้ยลงมาหน่อยเล็กลงมาหน่อยตาม slope บันไดนะครับอันนี้ลูกค้าก็มีของเข้าไปวางแล้วบางส่วนนะฮะแต่อันนี้ไม่มีไฟนะครับอันนี้ไม่มีชั้นเน้นเก็บของแบบผลักยัดเข้าไปเลยนะฮะอันนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะของตู้เก็บของใต้บันไดผมว่าได้ไอเดียหลายท่านเพราะว่ามีในเพจสอบถามกันมาเหมือนกันฮะว่าอยากได้ใต้ท้องบันไดให้เป็นที่เก็บของเพราะบางโครงการก็ทำเป็นท้องบันไดโล่งๆไว้เหมือนกันนะครับตรงนี้ครับจริงๆเป็นพื้นที่เปล่าแต่ลูกค้าขอให้ connect มาตรงนี้เพื่อปิดราวบันไดก็เลยเป็นที่มาของไอเดียโดยใช้ประโยชน์เป็นหิ้งพระนะฮะนี่หิ้งพระสวยๆเลยด้านล่างวางเป็นติจูเอียะนะครับด้านบนก็อาจจะเป็นสงฆ์เป็นเทพด้านบนก็พระประธานนี้ง่ายๆหิ้งพระทรงสูงพักหลังได้รับความนิยมด้วยความที่ถ้าบ้านใครพระไม่ได้เยอะแยะมากมายพอเป็นพิธีทรงนี้จะเหมาะประหยัดพื้นที่นะครับลึกแค่ประมาณ 40-50 เซนไม่เกินนี้ความกว้างก็เนี่ยประมาณ 60-80 เมตรหนึ่งแล้วแต่พื้นที่บ้านลูกค้านะครับความสูงเล่นเต็มฝ้าได้ใช้พื้นที่ไม่ได้เยอะถ้าเป็นบ้านเดี่ยวจัดสรรทั่วไปไปอยู่ตรงโถงชั้น2ไปหลบมุมตรงเล็กๆโถงชั้น2ไปหลบมุมอยู่ตรงหลังบ้านชั้น1โซนทานข้าวที่เราเคยบิ้วนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นอันนี้ก็อีก2ชุดสำหรับโถงกลางชั้น1เท่ากับชั้น1ตอนนี้ครบถ้วนเรียบร้อย5ชุด living ไล่มาตรงนี้5ชุดที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปร่ายชั้น2ให้หมดเลยแบ่งเป็น2ห้องนอนด้วยกันจัดเต็มทั้ง2ห้องเลยนะฮะขึ้นบันไดนี้เลยป่ะ โอเคครับขึ้นมาถึงชั้น2เรียบร้อยมีทั้งหมด2ห้องนอนผมขอเริ่มสตาร์ทที่ห้องนอนเล็กก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปปิดจบที่ห้องนอนใหญ่ห้องนอนเล็กเนี่ยจะมีประมาณ2ชุดนะครับหลักๆเลย1ก็คือเตียงนอนจัดเต็มแบบนี้เลยบางคนงงว่าเอ๊ะทำไมเตียงมันต้องใหญ่ขนาดนี้อันนี้คือเป็นลักษณะของเตียงแบบ Japanese style แล้วกันหรือใครที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นนะห้องนอนแบบเรียวกัง Japanese อะไรเงี้ยเขาก็จะทำเต็มแล้วก็วางฟูกไว้ส่วนหนึ่งที่เหลือก็คือเขาก็จะใช้ประโยชน์บนฐานเตียงอื่นๆอย่างเช่นตรงนี้ครับก็จะมีปลายเตียงเป็นเหมือนที่นั่งทำงานที่นั่งอเนกประสงค์นั่งทำงานอ่านหนังสืออันนี้เป็นห้องคุณลูกของลูกค้าตรงนี้อาจจะเป็นที่ทำการบ้านเดินปลั๊กไว้ให้ด้วยนะครับข้างล่างขอบเตียงวางเป็นลิ้นชักไว้ให้เก็บของนี่ เป็น soft close ทั้งหมดเลยนะครับ1 2 3 ตัวนู้นนะครับตรงนี้ลูกค้าตั้งใจจะวางเตียงประมาณเนี่ยครับหัวเตียงคือจริงๆแค่นี้ประมาณ3 ฟุตครึ่งไม่เกิน5 ฟุตนะครับที่เหลือก็คือเป็นที่โล่งๆรอบๆเป็นเหมือน Japanese style ตอนนี้กำลังมาแรงนะฮะขออนุญาตขึ้นเหยียบเพราะแข็งแรงเราไม่ต้องกลัวนะฮะนี่ตรงนี้ลูกค้าขอเป็นที่เก็บหนังสือเสียบหนังสือวางของได้ก็เป็นอีกไอเดียนะผมว่าเก๋ดีดูไม่เป็นช่องแบบมาตรฐานเกินไปก็เป็นไอเดียเด็กๆวัยรุ่นอาจจะชอบสไตล์นี้นะครับที่สำคัญขึ้นมายืนนี่ผมไม่ได้ยืนคนเดียวนะตากล้องขึ้นมาถ่ายด้วยแข็งแรงมาก แข็งแรงมากครับเพราะว่างานเราเป็นโครงไม้แล้วยิ่งถ้ารู้ว่ามันต้องเป็นฐานเตียงต้องใช้ประโยชน์พื้นที่เยอะๆแบบนี้เราจะเบิ้ลโครงไม้ไว้แน่นมาก เนี่ย แข็งแรงมากแม้แต่กระทั่งโต๊ะทำงานขออนุญาต สบายๆเลยครับ เพราะว่าของเราไม่ได้ใช้เป็นงานน็อกดาวน์เป็นไม้สำเร็จแผ่นเดียวของเราเป็นการเบิ้ลโครงความแข็งแรงนี่คือสบายหายห่วงอยู่ยาวๆ10-15 ปีบวกๆไปเลยนะครับอันนี้ในส่วนของเตียงเป็นไฮไลท์หนึ่งของห้องนี้เลยถัดมาตรงนี้มีชั้นวางของอันนี้ทำเพิ่มไปให้ลูกค้าด้วยถัดมาตรงนี้นะครับเป็นตู้เสื้อผ้าก็ทำเต็มพื้นที่ฮะก็คือประตูเปิดสวิงแค่ไหนเราก็ทำมาถึงแนวนั้นเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตู้ระยะประมาณ2เมตร50ได้มีประมาณ5บานเป็นบานเปิดปิดทั้งหมดเลยนะครับใส่ไฟในตู้ไว้ทั้งหมดโดยใช้ไฟเป็นสวิตช์พ่วงบานไม่ต้องกลัวลืมปิดสวิตช์บานปิดไฟก็ปิดบานเปิดไฟก็เปิดนี่อย่างนี้ เราจะพ่วงไว้กับบานขวาให้ดู นี่บานปิดไฟก็ปิดบานเปิดไฟก็เปิดอย่างนี้นะครับเราใส่ไฟเป็นมาตรฐานการทำงานแบบนี้ไว้ให้ทั้งหมดราวแขวนสแตนเลสอย่างดีลิ้นชักเป็น soft close ฟังก์ชันในตู้บอกได้ลูกค้าแต่ละท่านทราบดีครับว่าโจทย์ไม่เหมือนกันบางคนแขวนยาวเยอะบางคนแขวนสั้นเยอะบางคนต้องการลิ้นชักเยอะบอกได้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีไอเดียตอนเราจะเริ่มงานกันเนี่ยผมจะมี SketchUp แบบให้ลูกค้าดูและปรับอยู่แล้วสามารถปรับแบบเห็นไอเดียจากแบบเราก่อนแล้วมาปรับก็ได้ก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าท่านไหนมีไอเดียในเรื่องฟังก์ชันการใช้งานอยู่แล้วก็แจ้งได้นะครับเราก็จะนำไปพลอตลง SketchUp ให้เห็นนี่ห้องนี้ลูกค้าเน้นเป็นแขวนสั้นแล้วก็ลิ้นชักเยอะหน่อยไม่มี dresser เลยแทบไม่มีแขวนยาวเลยนะครับมีชั้นวางของอเนกประสงค์อยู่ด้วยนะฮะใส่มือจับเลือกได้เช่นกันนะเราก็มีมือจับให้เลือกเหมือนกันเหลืออีกหนึ่งห้องไปปิดจบกันห้อง Master Bedroom ไปดูกันว่ามีไอเดีย built-in อะไรไปบ้างครับปะ โอเคครับและสุดท้ายท้ายสุดกับห้อง Master Bedroom ห้องนี้ครับจุๆกันไปเลยนับแล้วประมาณ 4-5 ชุดด้วยกันห้องเดียวนี่แหละห้องนี้แบ่งเป็น2โซนเป็นโซนห้องนอนกับมีกั้นผนังไว้เป็นโซน walk in คือข้างในจะบิวเป็นโซนแต่งตัวตู้เสื้อผ้ามาว่ากันโซนนี้ก่อนฮะโจทย์ลูกค้าคือต้องการบิวเตียงเหมือนห้องนั้นเลยแต่ไม่ใช่เป็นฐานเตียงแบบ Japanese และแต่สีสันลามิเนตที่เลือกยังคง keep tone ของความเป็นมูจิสไตล์ cozy Japanese อยู่แล้วเตียงถูกแบ่งเป็น2ชุดชุดละ3ฟุตครึ่งลูกค้าต้องการให้มี space ตรงกลางเก็บของได้ให้มาอยู่ตรงนี้แทนหลายๆที่เราจะเห็นว่าเป็นเตียง6ฟุตใหญ่และเอากล่องลิ้นชักหรือตู้สตูเก็บของไว้ขวาซ้ายอันนั้นก็เป็น standard ที่ทำกันอยู่บ่อยๆแต่อันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งเป็นไอเดียเห็นไหมฮะได้ไอเดียหลายอย่างเลยวันนี้อันนี้เอามาอยู่ตรงกลางเดินได้2ท่านหันมานั่งคุยกันได้ด้วยเก็บของอยู่ตรงกลางมีปลั๊กเดินไว้ให้หมดสวิตช์ไฟหัวเตียงอยู่นี่ฮะ เปิดปิดได้นะครับกรุมาถึงประมาณนี้ใส่ไฟเป็น step ให้ดูสวยๆมีมิติขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฐานเตียงพร้อมหัวเตียงแบบสีสันแบบ cozy มูจิหน่อยนะครับมาพร้อมกับปลายเตียงนี่พื้นที่เหลือครับปลายเตียงทำเป็นเคาน์เตอร์วางทีวีไว้นะครับลูกค้าขอสักนิดมีทีวีวางเผื่อเอาไว้ดูแต่ไม่เน้นใหญ่เหมือนชั้นหนึ่งเพราะว่าห้องนี้น่าจะเน้นนอนเป็นหลักแต่ขอแค่มีไว้ของต้องมีไว้สักนิดไม่เสียหายกับเคาน์เตอร์วางทีวีและที่สำคัญไม่ใช่แค่วางทีวีมันเก็บของได้เยอะแยะมากมายครับ Fitting ก็มากับ soft close ทั้งหมดนะครับเก็บของได้หลากหลายเลยทีเดียวอันนี้เป็นโซนในส่วนของโซนพักผ่อนโซนนอนเราจะเดินขยับเข้าไปตรงนี้นะครับห้องนี้เป็น walk in closet นี่เดินเข้ามาเลยเดี๋ยวกล้องตามมาก่อนผมถอยไปก่อนใหญ่มากเห็นไหมครับ อูเดินหลายก้าวนะยังไม่สุดเลยอ่ะสุดแล้วนะ <laughs> คือเนี่ยครับห้องนี้เป็นห้องแต่งตัว built-in ตู้เสื้อผ้า2ชุดใหญ่ๆเลยชุดนี้ทำผนังชนผนังเลยส่วนชุดนี้ทำถึงวงกบประตูเข้าห้องนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าทำเต็มพื้นที่เท่าที่ทำได้สีสันลามิเนตก็ล้อกันไปกับโซนห้องนอนฟังก์ชันภายในหลากหลายมากด้วยความที่ตู้ใหญ่มากจะแขวนสั้นเยอะแขวนยาวเยอะลิ้นชักเยอะไม่มีปัญหานะครับยังไงพออยู่แล้วแขวนสั้นอย่างนี้นะฮะแขวนยาวก็มีนะครับแขวนยาวก็มีอันนี้นี่อันนี้มีลิ้นชักด้วยนี่เปิดมาปุ๊บไฟติดปั๊บคอนเซ็ปต์เดิมนะครับแวบนี่เห็นไหมอันนี้ก็เน้นแขวนสั้นนะครับแล้วก็รู้สึกจะมีแขวนยาวอยู่ตรงนี้นี่อันนี้เป็นแขวนยาวนี่ สำหรับเรสสักหน่อยคือมีไม่เยอะแต่มีไว้นะครับอันนี้เป็นแขวนยาวส่วนกางเกงก็มีครับคุณพี่ผู้ชายขอไว้นี่เป็นราวกางเกงเป็นที่แขวนสแตนเลสบางท่านให้ผมประยุกต์ทำเป็นเลื่อนออกมาได้ก็สามารถแจ้งได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่มันเลื่อนออกมาได้จะอยู่ในตู้เสื้อผ้าซะเยอะเปิดตู้ออกมาแล้วก็ดึงออกมาได้ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องดึงออกมาเราหยิบง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับเปิดไฟได้ด้วยนะครับเพราะอันนี้ไม่มีบานพ่วงเลยต้องใช้มือแมนนวลกับสวิตช์ไฟเอาสักหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของตู้สูงเก็บของอเนกประสงค์ละมีกุญแจล็อกของสำคัญไว้ด้วยนะครับทำใส่กุญแจให้ได้แจ้งได้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการเปิดไฟได้ด้วยนี่สวิตช์อยู่นี่ นี่นะครับข้างล่างก็เก็บของอเนกประสงค์ได้สบายๆนะครับทำเป็นที่โล่งอาจจะเก็บพวกผ้านวมปลอกหมอนต่างๆเอาไว้คอยเปลี่ยนจุใจจริงๆสำหรับท่านใดที่เสื้อผ้าเยอะแยะอยู่แล้วหรืออนาคตเสื้อผ้าเนี่ยมันมีแต่เพิ่มมันไม่ลดเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ใครที่มี walk in แบบนี้นี่ต้องบอกว่าสวรรค์ของคนชอบแต่งตัวจริงๆนะครับอ่ะก็ถือว่าวันนี้รีวิวไปได้ครบถ้วนนับคร่าวๆก็ราวๆสัก 11-12 ชุดราวๆนี้นะครับก็น่าจะได้ไอเดียกันไปบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับรีวิวใน EP นี้บ้านเดี่ยวโซนพัฒนาการนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจนี่เลยติดต่อเข้ามาทางด้านล่างนี้นะครับช่องทางติดต่อสะดวกทางไหน ติดต่อได้ทั้งหมดนะครับและที่สำคัญกรุงเทพปริมณฑลไม่ว่าจะเป็นงานฝั่ง Triple K ฝั่ง PS Decor เราทั้งหมดของเรากรุงเทพปริมณฑลบริการวัดหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นสนใจสอบถามให้เซลล์เราเข้าไปช่วยแนะนำกันก่อนก็ได้มีแคตตาล็อกผ้าม่านวอลเปเปอร์มีแคตตาล็อกเข้าไปให้เลือกหมดเลยนะครับ One Stop Service ไม่ต้องวิ่งมาที่ออฟฟิศเราก็ได้นะครับและสุดท้ายฝากสักนิดเช่นเคยกดติดตามกด Subscribe ไว้ไอเดียรีวิวจุๆ 10-15 นาทีแบบนี้จะได้ไม่พลาดนะฮะและนอกเหนือจากนี้เรายังมีช่องทาง TikTok กับช่อง Shorts ของ YouTube 2 ช่องทางนี้จะเป็นในส่วนของคลิปสั้นเยอะแยะมากที่เราใส่ไว้นะครับไปดูเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเผื่อท่านใดกำลังหาไอเดียอยู่ผมว่าช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามใน EP นี้วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ